ทางเดินที่มีแสงทองได้มากันในเราให้ทำให้มันเริ่มเลือน จึงก้าวเดินออกไปออกติดตามเส้นทางในวันนั้นถึงแม้ต้องเดินทางวกวนเคยกังวลในยามที่มีฝนพรำ และก็ไม่เคยคิดหยุดและยั้งและเดินออกไปส่งเสียงออกไปเรียกหาเธอ สักวันต้องได้ยินแน่นอน การเดินทางที่แสนยาวไกลได้รวมเรื่องราวมากมายไว้ในความจำเสียงระฆังดังให้เราได้รู้ตัวแล้วที่เธอจินตนาการเอาไว้ก็เป็นมันดังจุดหมายนำพาฉันให้ล่องลอยไปจนไกลสุดขอบนภา ความรู้สึกที่อยู่ภายในได้รวมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวจนฝันของเราได้กลายเป็นจริง พอยังคิดก็ไปแล้วที่เธอจินตนาการเอาไว้ก็เป็นมาดังจุดหมายในตอนนี้ยังเฝ้ารอเดาให้ออกค้นหาจนเจอ ฝันที่มากมายจะเวลาใดก็ต้องมีแสงไฟส่องทางถึงแม้ว่าจะริบหรี่เพียงใด Oh, a beautiful my way.